มาเบิ่งทุเรียนว่าราคามันแพงแล้ว ซื้อมาสองกล่องจ้ะ มาเบิ่งว่ามันเป็นสมราคาบ่เนาะ คือว่าหากินยากอยู่นี่แล้วราคามันก็แพง มาเด้อมากินทุเรียนนำกันจ้า สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเบิงทุเรียน มื้อนี้ซื้อมาสองกล่องเดี๋ยวเรามาแกะเบิงเนาะ มันสิได้หลายได้น้อย สมราคาบ่ ทุเรียนอยู่นี่ราคาเท่าใด อันนี้ซื้อมาสองกล่อง กล่องละ299สิได้อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเนื้อมัน เห็นบ่ อันนี้ภายในกล่องหนึ่งก็สิประมาณ500กรัม500กรัมครึ่งกิโล เนื้องามบ่มาเบิ่งกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเนื้อมันงามบ่ มันใส่สารกันบูดมาให้นำมันสีแฉะข้างล่างจักหน่อย เพราะว่ามันมาไกลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมาไกลเนาะจ้ะ แต่ว่าเนื้อมันยังงามอยู่เด้อ เนื้อมันสวยอยู่ เดี๋ยวมาพาเบิ่งว่ามันเป็นทุเรียนอ่อนหรือว่าทุเรียนแก่ โอ้ยเนื้องามเลย เนื้องามงาม ทุเรียนแก่จ้ะเนื้อเนียนพร้อม แซ่บ เนื้อมันเนียน แซ่บแซ่บให้เอื้อนพ่อใหญ่มากินน้ำแล้วสิกินบ่ Come Babush Sit here. It's very nice durian. Come and eat with me. Come. เบิ่งดูล่ะ งวดนี้ซื้อทุเรียนบ่ผิดหวังจ้ะ เพราะว่า กรอบนอกนุ่มใน แซ่บ เนาะ เดี๋ยวสิแกะใส่จานมันเบิด สิได้กินง่ายเนาะจ้ะ เบิ่งเนื้อทุเรียนดู ทุเรียนสวยมากจ้ะ บริษัทนี่โอเคอยู่ ทุเรียนเนื้อโอเค แต่ว่าอีกบริษัทหนึ่ง มันเนื้อมันบ่ค่อยงาม คือจั่งมันทุเรียนอ่อนนำอะ อันนี้โอเคเลย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกกล่องหนึ่งเนาะจ้ะ แพงๆ เห็นบ่ เนื้อมันน่ะ สวยบ่จ้า เนื้องามๆ มาเด้อ ไผสิกินนำ เอิ้นทุกคนจ้า ทุเรียนเนื้อสวยๆ พูนจาน โอ้ย สมราคา อันนี้ถือว่าโอเคจ้ะ สองกล่อง สอง เบิ่งสีทุเรียนจ้า สวยงาม มาเด้อ กินทุเรียนสาวอุดรจ้า ลาวบ่กินนำ ลาวอายกล้อง เจ้าข้าแต่อายอยู่นั่นละ สิกินหมดก่อน อันนี้มาปาดเบิ่งก่อน ปาดเบิ่งข้างในจ้า เห็นบ่ ทุเรียนแก่ ทุเรียนเนื้อดีเลย มาบุคคม เอิ้นมากินกับบ่มา มาเด้อจ้ะ ทุเรียนนำสาวอุดร เนื้อกำลังกิน คุ้มจ้ะ ปกติซื้อเป็นลูก แต่กี้ลูกใหญ่ๆ โอ้ ลูกหนึ่งก็ 500-600 500-600 700 แต่ละลูก แกะออกมาดิบ เป็นทุเรียนดิบ เห็นบ่ อันนี้ทุเรียนแก่เด้อจ้ะ เนื้อมันงาม แซ่บ อยากให้พ่อใหญ่มากินซอย มันหลาย ทุเรียนนี่เป็นผลไม้ที่ยอดนิยมที่สุดเลย ตอนเนี้ย popular ค่ะ คนแฮงมักแฮงแพง แพงขึ้นแพงขึ้น แซ่บแซ่บ เอิ้นพ่อใหญ่มากินซอย บ่แม่นหยังดอก มันหลายบ่อยากเอาไว้ถึงมื้ออื่นน่ะนะจ๊ะ มันเหม็นตู้เย็น เดี๋ยวปาดเบิ่ง ปาดดูเลย เห็นบ่ ทุเรียนแก่หมดเลย เนื้องาม กิน พ่อก็มากิน กินอยู่นี่แหละข้างๆ <laughs> จะเป็นย้านหยังกระดอกกระเดี้ยเลยสิตาย ย้านอะไรเลยสิตาย สีมันบ่ชัดเนาะจ้ะ กล้องไหม เราย้านอะไรเราเลยสิตาย Very good. Better than before, yeah? Remember?
Yeah. Yeah.
เมื่อก่อนซื้อทุเรียนมันบ่งาม ซื้อทุเรียนมามันบ่งาม งวดนี้ซื้อทุเรียนมาทุเรียนงาม เดี๋ยว ปาดเลย ทุเรียนแก่ทุกอันเลยจ้ะ กินสี่พูแล้วก็สิว่าอิ่ม โอ้ย อยากเบิ่งอันนี้ เว้าแล้วก็ได้ อันนี้แม่จ้ะ เบิ่งเนื้อมัน เนื้อสวยๆ ผ่ามันเลย เนื้องาม นี่ล่ะจ้ะ อยากแฮงๆ อยากคักๆ ก็กินบ่ใช่ว่าสิได้หลาย สี่ห้าอันนี่อิ่ม มันกินบ่ได้หลาย แต่ว่ามัก มักบ่มัก กินเรื่อยๆ มันว่าเดี๋ยวเที่ยวกินเที่ยวกินนะ โอเค ได้หลายอยู่จ้ะ 500 กรัม สองกล่องก็อิ่ม กินฮอดบ่หมด ไปแล้วเด้อจ้า บัดนี้สิให้พ่อใหญ่กิน <coughs> ให้พ่อใหญ่ซอยกิน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า